สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสที่ 22 ไหมคะ น่าจะ 22 2564 เดือนกรกฎาคม วันนี้เราไม่ได้มาเปิดไพ่ เราไม่ได้มาพยากรณ์ไพ่เนาะ เพราะว่าเราพยากรณ์ไพ่ในส่วนของปลายเดือนกรกฎาที่เหลือไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาคุยกันถึงเรื่องเลขท้ายบัตรประชาชนของทุกๆคนนะคะ <coughs> เกิดมาก็คือก็จะต้องติดตัวมาอยู่แล้ว 4 ตัวหลังนะคะ ขอ 4 ตัวหลัง อันนี้คือเลขท้ายบัตรประชาชนให้เรารู้ว่าเลขตัวเนี้ยที่พอบวกแล้วรวมแล้วมันจะตกด้วยเลขอะไร ถามว่ามีวิธีการเป็นยังไงแก้ไขหรือทำนายทายทักว่านิสัยเป็นยังไง ยังเกิดอะไรกันขึ้นมาบ้าง แล้วก็จะมีวิธีการแก้ไขไหมเราบอกให้รู้ตัวมากกว่าว่าถ้าบัตรประชาชนลงท้ายด้วยตัวนี้แล้วนิสัยหรือบุคลิกส่วนตัวจะเป็นยังไงและจะมีวิธีการแก้ไขคือเราไม่ได้ให้มาเหมือนประมาณว่ามาวิตกกังวล แต่เราให้รู้แค่นั้นว่าเอ้ยเราสมควรจะต้องถ้าเราตกด้วยตัวเลขตัวนี้เราต้องมีการแก้ไขหรือระมัดระวังในการใช้ชีวิตยังไงมากกว่านะคะ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้นะคะ อันนี้เราลองมาตัวเลขเลย อันนี้นะคะก็คือจะไม่ให้เห็นมากเนาะอันนี้พอจับแล้วบวกแล้วเลขตัวนี้พอจับบวกอะไรเรียบร้อยแล้ว มันก็จะตกอยู่ที่เลข 5 เลข 5 นี่คือเป็นดาวพฤหัสเป็นธาตุดินนะคะ เป็นดาวสุภเคราะห์พลังทางธรรมทางปัญญา มีความสำเร็จดีเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมนะคะทางธรรมะศาสนาเชื่อมั่นสูงนะคะเขาเรียกว่าอะไรอะสายมูประมาณอย่างนี้นะคะเขาเรียกว่ามีครูมีของมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแข็งแรงดีนะคะเป็นนักปราชญ์เป็นครูเป็นผู้พิพากษาที่ดีนะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยนะคะ อันนี้นะคะตกด้วยเลขพอเราสี่ตัวหลังบวกกันแล้ว มันจะตกได้เลข 5 นี่คือเลข 5 นะคะนั้นขออีก2ตัวอีก2คนละกัน อันนี้เป็นตัวนี้นะคะ อันนี้คือบวกแล้วอะไรเรียบร้อยแล้วจะตกที่เลข 7 เลข 7นี่คือเป็นดาวเสาร์เป็นพลังทุกโศกนะคะ เป็นธาตุไฟ เขาเรียกว่าเป็นดาวบาป นะคะเป็นดาวบาปมีสติปัญญาเป็นเลิศก็จริงอดทนดีติดต่อสื่อสารเป็นงานที่ว่าด้านนี้ดีนะคะเป็นดาวบาปเคราะห์นะคะตกที่เลข7คือเกี่ยวข้องกับสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะจะจนหรือจะรวยก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะหรือจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางเจ้ากรรม นะคะประมาณอย่างนี้นะคะถ้าทำดีคิดดี สิ่งที่มองไม่เห็นก็จะช่วยเรานะคะสำหรับคนที่ตกเลข7นะคะมาดูอีกคนหนึ่งนะคะเป็น ตัวนี้ ตกด้วยเลข3อาจจะไม่ให้เพื่อนๆเห็นนะคะเพราะว่าเป็นเลขบัตรประชาชนนะคะตกด้วยเลข3นะเลข3คือดาวอังคารพลังแห่งความกล้าหาญชาญชัยนะคะเป็นธาตุลมคือเป็นดาวของนักรบนักต่อสู้นะคะ เป็นพวกบุคคลในเครื่องแบบจะเหนื่อยมีอุปสรรคอาชีพเสี่ยงมีปัญหามากเป็นคนตรงเป็นคนขวานผ่าซากขยันอดทนรักครอบครัวแต่จะมีปัญหาครอบครัวแตกแยกหน่อยนะคะเป็นไม้นะคะ ประมาณนี้ เราให้ประมาณสัก3คนนะคะเป็นวันนี้เล่นเขาไม่ได้ว่าเล่นมาบวกลบคูณหาร เลขท้ายบัตรประชาชนกันนะคะ วันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนดีกว่าเนาะ ถ้าสนใจหรืออยากให้เราดูเลขท้ายบัตรหลังประชาชนนะคะ inbox เข้ามานะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเราด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะได้หา งานดีๆหรืออะไรที่มันแบบ แปลกๆมาทำให้ทุกคนดูอีกนะคะวันนี้ก็ ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ